สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมา จะมาเปิดกล่อง เนี่ยย่าซื้อ เชื้อเห็ดฟาง ย่าอยากจะปลูกเห็ดฟางบ้าง ปลูกให้ครบวงจรเลย ก็คือปลูกผักแล้วย่าก็ชอบกินเห็ดฟาง ย่าก็เลยจะลองปลูกเห็ดฟางบ้าง อืม อันนี้ย่าก็เลยสั่งซื้อเข้ามาเนี่ย แต่มันราคาเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยยี่สิบ อืม กล่องนี้สองร้อยยี่สิบ มันก็จะมีเนี่ย มันก็จะมีอาหารเขาให้อาหารเสริมมาด้วย นี่ อาหารเสริมของ ของเห็ดฟาง อืม อันนี้อาหารเสริมหมดเลยสองอัน แล้วก็มีเห็ดฟางอยู่ ห้า ห้า ห้าถุง ถุงหนึ่ง ย่าดูในเว็บไซต์ที่เขาปลูกกันน่ะ ย่าก็ยังไม่เคยปลูกหรอกนะ แต่ย่าดูเขาปลูกถุงหนึ่งก็คือ ใช้ตะกร้าหนึ่ง ย่าจะใส่ตะกร้า ถุงหนึ่งก็ตะกร้าหนึ่ง ย่า เห็ดฟางนี้แพงมากเลยนะ เขาขายโลละ ร้อยแปดสิบ ร้อยห้าสิบ ตอนเนี้ย นี่แพงมากเลยอ่ะ ย่าก็เลยว่า ย่าชอบกิน ย่าก็เลยว่าจะปลูกมันซะเลยให้ครบวงจร ให้เราไม่ต้องซื้อเขากิน เออ ปลูก ย่า ย่าห้าก้อน ย่าก็ซื้อตะกร้ามา เออ เดี๋ยวย่าจะให้ดู ย่าซื้อตะกร้ามาห้าใบ เนี่ย ย่าซื้อตะกร้ามาห้าใบ เนี่ย เออ ใบละยี่สิบบาท ใบละยี่สิบบาทเอง ย่าก็เลยซื้อตะกร้ามา ว่ากะว่า เดี๋ยวจะปลูก อืม จะปลูกใส่ตะกร้าห้าใบเนี่ย เพราะมีห้าอัน ย่าก็เลยว่าจะปลูกห้าใบเนี่ย อืม ปลูกสักห้าตะกร้า แต่ย่าก็ไม่รู้ว่าจะงอกดีหรือเปล่า จะผลสำเร็จหรือเปล่า ย่าก็ดู ย่าก็ดูใน YouTube นั่นแหละ ที่เขา เขาปลูกนี่เนี่ย ย่าดูมาแล้ว แต่ย่าก็คิดว่าย่าทำได้นะ อืม เดี๋ยวย่าจะ เดี๋ยวย่าจะพลังงอกแล้วย่าจะถ่ายให้ดู เดี๋ยวทำย่าก็จะถ่าย เออ เดี๋ยวคลิปต่อไปย่าจะ จะเพาะ จะทำการเพาะ เพราะย่าซื้อฟางมาแล้ว ย่าแช่น้ำมาแล้ว คืน คืนหรือสองคืนแล้ว เนี่ย วันเนี้ย วันเนี้ยเย็นๆน่ะ คงจะทำแล้ว นี้ย่าก็ อย่ามาคุยว่า ย่าอยากจะปลูกเห็ดฟาง นี่อันนี้ เห็ด ย่าก็ไม่รู้หรอกว่าเห็ดแบบไหนเขาปลูกกันแบบไหน แต่รู้แต่ว่าสั่งเข้ามาก็เป็นก้อนอย่างเงี้ย ครั้งแรกของย่านะจะปลูกเห็ดฟาง เพราะว่าย่าชอบกินไง ย่าชอบกินเห็ดฟางอะ ย่าก็เลยจะปลูกเลย เพราะว่า ต้องทำที่วางอีก ดูดูในคลิปแล้ว ย่าก็จะปลูกตามที่คลิปก็สอนนั่นแหละ จะดูที่ว่าย่าจะทำได้ไหม ย่าจะหัด ทำกินให้ครบวงจรเราได้ไม่ต้องซื้อเขากินไง ไม่งั้นเราก็ต้องซื้อเขากินอ่ะ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก ย่าก็มาให้ดูว่าย่า ย่าซื้อเชื้อเห็ดฟางมา จะเพาะเห็ดฟางกิน แล้วก็ตะกร้าห้าใบ อันนี้ อันนี้ย่าก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้ อันนี้ก็ย่าก็ อันนี้เขาบอกว่าเป็นอาหารเสริมของเห็ดนะ ย่าเอาเกียมซื้อไว้หมดแล้ว นี่นี่เขาให้มาเสร็จอาหารเสริมของเห็ดฟาง แต่ย่า ชอบกินเห็ดฟางอย่างเดียวอะ่ะ เห็ดอื่นย่าก็ไม่ค่อยชอบ ไม่รู้จะประสบความสำเร็จไหมปลูกเห็ดฟางเนี่ย อืม วันนี้ย่าก็จะมา ถ่ายคลิปสั้นๆ ให้ดูว่าย่าซื้อเห็ดฟางมา เชื้อเห็ดฟางเป็นก้อนอย่างเงี้ย นี่ย่าก็จะทำตามสูตรเขาเนี่ยย่าก็จะต้องเปิดดูใน YouTube นั่นแหละ ว่าเขาทำกันยังไง เออวันนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ